พี่ต้นสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคัรับ
บ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
ย้อนวัยอีกแล้ว
รู้สึก ใช่
เพราะเหมือนเดิม
โอ้
ขอบคุณมากครับ
เปิดโสตประสาทหูทองคำ ขึ้นมาเลยเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะพี่ต้น
เออ
ขอบคุณมากครับน้องนุ้ยครับสวัสดีครับน้องออฟ
ค่ะ พี่ต้นมาในวันนี้เนี่ยนะคะจะบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะคิดถึงพี่ต้นมาก
น้องแจ็ค
อืม
หนึ่งในนั้นเนี่ยนะจะพูดเลยว่าความที่เป็นอมตะของพี่ต้นเนี่ยนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ทำให้แฟนคลับเนี่ยยังติดตามอย่างต่อเนื่อง
ขอบพระคุณมากครับผม
ใช่ไหมคะ ทันหรือเปล่า
ทักอะไรฮะ
FC สมัยก่อนเนี่ยเขาจะติดต่อกับศิลปินเนี่ยเขาจะติดต่อทางหนึ่ง
เออ
จดหมาย
ครับ
อ๋อ
ทันไหมคุณอ๊อฟ
ทันปลายปลาย
ทันไปไหม
อ๋อ ใช่ไหม
<laughs> ครับ
แต่ว่าของพี่ต้นยังทันอยู่นะ
นี
นี่นุ้ยขออนุญาตนะมี
่
โอ้น่ารักจังเลย
เป็นจดหมายค่ะ
ส่งมาหาพี่ต้นเหรอฮะ
จาก FC ของพี่ต้น
ครับผม
เพิ่งอันนี้คือสดๆร้อนๆเลยถูกไหมคะ
อันนี้มาเมื่อวันที่27ครับผม
นี
อ๋อเพิ่งมา
27 พฤษภาคม
พฤษภาคม
เพิ่งมาเพิ่ง
ปีนี้
ว้าว
ใช่เพิ่งมาเลยค่ะ
67 ครับ
ค่ะค่ะ
แล้วนี่ค่ะเป็นข้อความขออนุญาตนะนุ้ยประทับใจช่วงหนึ่งนะคะ
ครับ
ค่ะ
ของผู้ที่เป็น FC พี่ต้นเขียนมา
ฮะ
เขาบอกว่าอะไรรู้ไหมบอกว่าคือ
อะไรฮะ
ก็อวยพรพี่ต้นแต่
อืม
ค่ะ
จุดหนึ่งก็คือว่าตู้ไปรษณีย์หายาก
โอ้
ไม่แต่นี่เขาบอกว่าทุกคืนฟังเพลงที่คุณต้นเปิดทุกวันเพลงเพราะคิดถึงสมัยสาวๆ
อ๋อ
ก็เนี่ยก็
นี่
สาว
เป็นเวลา40
เออเออ
50 ปี
ปี
เออเออ
พี่ต้น
แล้ว
เออเออ
บอกอย่าพูดปีบ่อย
ไม่แต่เมื่อเทียบกันน่ะ
ไม่เพลงที่เปิดเนี่ยยิ่งเลยกว่านั้นอีกนะครับ
ยิ่งเลย
เออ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 
2,400
ฮะ
ว่าพี่เปิดเพลงสากลเปิดเพลงสากลในรายการ Beautiful Music ครับผมฮะ
อ๋อด้วยย้อน กลับไปด้วยแล้ว
วันนี้เขาส่งมาที่สถานีวิทยุใช่
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ไหมคะ
ส่งสถานี
เออ
ซึ่งจริงๆแล้วพี่ต้นก็รู้สึกประทับใจมาก
วิทยุ ครับ
แล้วเห็นว่าเก็บทุกฉบับเลยอย่างนี้เห
เก็บ
เหรอฮะ
รอคะ
ครับผมเก็บเอาไว้มีช่วงที่สมัยที่เราเริ่มออกอัลบั้มใหม่ๆแล้วก็เวลาอย่างที่น้องนุ้ยบอกนะครับว่า
มีฉบับ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เวลาเขาจะติดต่อเขาต้องส่งเป็นจดหมายมา
จดหมาย
ใช่
เราก็เก็บเอาไว้ก็มีส่วนหนึ่งจำนวนหนึ่งที่รอดจากน้องน้ำปี 54
อือฮึ อ๋อ
โอ้ไม่งั้นจริงๆเยอะมากกว่านี้อีกค่ะ
ใช่ ยังเก็บเอาไว้อยู่ครับผม
คือพูดถึงบางทีมีฉบับไหนประทับใจไหมคะ
ก็ประทับใจทุกฉบับนะครับว่า
อืม
เนอะ
แต่ละเขาสมัยก่อนนู้นเวลามันไม่ได้สามารถที่จะคุยกันได้แบบนี้ใช่ไหม
อืมอืมอืม
ใช่
เวลามันเขาอยากจะเล่าอะไรเขาก็เล่ามาอะไรนี้พี่เขาก็เล่าใช่ครับผม
เล่าเรื่องของเขา
อืม
ให้เรา
ค่ะ
ให้เราฟัง
ฟังเหมือนแบบว่าเราเป็นอีกที่พักใจอย่างนี้
หรือว่า
เออ
ใช่ไหม
แบบแชร์ข้อมูลกันอะไรเงี้ยอย่างน้องที่ตอนสมัยนั้นจะมีตอนที่พี่เรียนขนาดไปเรียนที่อเมริกาก็จะมีน้องที่เขาเรียนอยู่ธรรมศาสตร์
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เขาก็จะเล่าวันนี้อาจารย์อะไรอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เออ
พี่ต้นอ่านทุกฉบับเลยไหมฮะ
อ่านทุกฉบับครับ
โอ้โ
โอ้โหแล้ว
ค่ะ
ห
นอกจากนั้นค่ะยังมีรวมเพื่อนๆศิลปินจิตอาสา
ครับ
ทำจิตอาสาเป็น10 ปีแล้ว
ครับผม
กิจกรรมนี้คืออะไรคะพี่ต้น
อันนี้คือการไปเยี่ยมให้กำลังใจพี่ๆทหารตำรวจที่เขาบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ครับผม
อ่
โอ้ดีจัง
ก็เรา
า
เลย
เริ่มต้นจากตอนที่เรามีแบบความไม่สงบในกรุงเทพมหานครเมื่อปี 53 นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ไปเยี่ยมพวกพี่ๆเขาเราก็ได้ไปเจอกับพวกที่เจ็บจากชายแดน
อืม
ค่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีการสู้รบกับเพื่อนบ้านเรา
ค่ะ
ครับ
เนี่ยแต่ว่ามันมีเราต้องยอมรับว่ามันมีปัญหาที่เรามีอยู่ก็คือการลักลอบเข้าผ่านแดนมามีทั้ง
ค่ะ
อืม
ค้ามนุษย์มีทั้งค้าของเถื่อนยาเสพติดอะไรต่างๆนานา
ยาเสพติด
ค่ะ
อาวุธอะไรอย่างเงี้ยครับพวกนี้เวลาพวกพี่ทหารตำรวจพวกนี้เขาไปเจอเขาก็
ครับ
อาจจะต้องมีการ
ปะทะกัน
ปะทะกันใช่แล้วก็บาดเจ็บขึ้นมาใช่ครับ
เกิดความบาดเจ็บ สูญเสียมา
ใช่ครับ
ก็เลยพี่ต้นก็เลยกับเพื่อนศิลปินมีท่านไหนบ้างคะที่ไปให้
ที่ไปกันเป็นประจำก็ยังมีพี่เท่พี่ชมพู่
อ่า
อ๋
นะครับ
อุ้
อ
พี่ออสคีรีบูลแต่ตอนนี้พี่ไม่ไปแล้วนะ
ย
อ่า
โอ้แล้วหลายๆคนบอกว่าหุยอยากมีโอกาสอ่ะได้ฟังเพลงได้แบบ มีคอนเสิร์ตอะไรไหมคะให้เราได้มีไปส่วนร่วมได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะมีวันที่3สิงหาคมนี้นะครับซึ่งการจัดคอนเสิร์ตอันนี้ก็ได้รับการอนุเคราะห์จากมูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ครับที่ท่านก็ทางมูลนิธิเนี่ยก็จะจัดเงินจัดรายการนี้แล้วก็เอาเงินเนี่ยเพื่อไปใช้ในกิจการของมูลนิธิเพื่อสนับสนุนส่งเสริมคนที่ทำความดี
ค่ะ
อ้าวก็ไปเป็นการกุศลอีก
อ๋อ
ครับผม
ความพิเศษของคอนเสิร์ตนี้มีอะไรบ้างคะพี่ต้นจ๋า
คือจะเลือกเอาเพลงคือที่พี่ก็มีออกอัลบั้มหลายชุดนะครับแต่ว่าคนก็อาจจะลืมชื่ออัลบั้มเพราะว่าเพลง
ค่ะ
เออ
มันเยอะไปหมดอะไรเงี้ยบาง
ใช่
ค่ะ
เพลงก็เป็นเพลงที่อย่างเพลงใจรักไม่ได้เป็นชื่ออัลบั้ม
อ่
ฮะ
อ้าว
า
ก็เป็นเพลงที่ดังอะไรเงี้ยเราก็จะเลือกเอาเพลงในชื่ออัลบั้มเนี่ยมาร้องให้ฟังเพื่อเตือนความจำจริงๆแล้วเขารู้จักทุกเพลงแหละ
อ๋อ
นะฮะเอามาร้องแล้วก็จะย้อนวัยกันไปถึงช่วงเวลานั้นที่เรายังติดต่อกันด้วยการเขียนจดหมายเนี่ยมันมีเพลงอะไรบ้างที่อยู่ในความทรงจำของเราครับ
แล้วยุคเพลงยุคสมัยนั้นนะฟังแล้วอบอุ่นใจอ่ะ
อืมอืม
เนาะ
ฟังแล้วแบบว่าเฮ้ยชื่นใจจังเลยฟังแล้วเป็นคนดี อีกเพลงหนึ่งที่อยากให้พี่ต้นร้องให้ฟังสดๆได้ไหมคะ
โลกสวย ครับ
เหมันค่ะ
เฮ มันที่ผ่านพ้นไป ผ่านไป พร้อมใบไม้บางน้องนึกถึงอะไรถึงตอนที่แบบคุณแม่เรียกมาไปโรงเรียนตอนเช้า
ใช่เลยใช่เลยแล้วคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้จะซื้อบัตรได้ที่ไหนคะพี่ต้น
ซื้อที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์นะครับแล้วก็ในFacebook
เมเจอร์ ค่ะ
ของ Classy Record ครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ขออนุญาตพี่ต้นย้ำนิดนึงว่าคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้จัดขึ้นวันไหนแล้วที่ไหนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
วันที่ 3 สิงหาคมครับที่
ค่ะ
JJ Hall อยู่ตรงจตุจักรนะครับเดินทาง
ค่ะ
ครับ
สะดวกมีที่จอดรถกว่า 2,000 คันเลยนะครับ
อ๋อ
นี่นะคะเพราะฉะนั้นสามารถตอนนี้คือเปิดจองบัตรได้แล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ
เปิดจองบัตรได้แล้วครับ
จูงคุณพ่อคุณแม่ไปฟังเพลงเพราะๆกันนะคะวันนี้ขอบคุณพี่ต้นมากๆเลยค่ะขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ